สวัสดีค่ะ วันนี้รินก็จะมาแนะนำการ SCAN หุ้นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงบออกเนาะเดี๋ยวเรานะคะมา SCAN หุ้นกันนะคะ ว่าหุ้นงบดีเนี่ยเราสามารถใส่เงื่อนไขอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องเข้ามาที่ตัวโปรแกรม efin StockPiceUp ก่อนนะคะ แล้วเราก็กดที่คำว่า Template ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือก Template ที่ชื่อว่า SCAN นะคะ เลือกขึ้นมาเลยนะคะ เขาจะมีค่า default ขึ้นมาให้นะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นกราฟเทคนิค ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น condition scan นะคะ เราจะตั้งเงื่อนไขเองค่ะวันนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะกดที่คำว่า condition ค่ะ เขาก็จะมีเงื่อนไขให้เราเลือกนะคะ หลังจากนั้นให้เคลียร์เลยค่ะ กดเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะคะ ให้เขาเป็นหน้าจอโล่งๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มใส่เงื่อนไขงบการเงินกันนะคะ โดยรินชอบใส่มากที่สุดเลยก็คือหมวด analysis นะคะ หมวดนี้จะเป็นหมวดการที่เอาค่างบการเงินเนี่ยมา compare กันนะคะ ตัวที่รินใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นการดูกำไรนะคะ หลักๆแล้วถ้าเราคิดไม่ออกเนี่ยสามารถใส่เงื่อนไขตามรินได้เลยนะคะ ก็คือตัว net profit growth ค่ะ เลือกขึ้นมา ถ้าใครไม่เข้าใจความหมายด้วยความที่ค่างบการเงินเนี่ยนะคะ มันเป็น ratio บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจบางตัวแปร เราเลือกขึ้นมาก่อนนะคะ เทคนิคคือเราเลือกขึ้นมาก่อน อย่างเช่น net profit growth เนี่ย เราเลือกขึ้นมาก่อนแล้วเราไปอ่านความหมายค่ะ ตรงช่องคำอธิบายนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่าการดู net profit นะคะ ก็คือการดูกำไรสุทธินะ ส่วนจะเลือกเพิ่มขึ้นกี่ไตรมาสเนี่ย เราต้องมาเลือกด้านหลัง เพราะฉะนั้น step แรกค่ะ เข้าที่หมวดก่อน analysis นะคะ แล้วก็เลือกด้านหน้าก็คือ net profit growth ก็คือค่างบการเงินที่เราจะใส่ ส่วนด้านหลังนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเปรียบเทียบเป็นแบบไหนนะคะ QOQ ก็คือเปรียบเทียบนะคะ เหมือนกับไตรมาสกับไตรมาสเนาะ ถ้าเป็น QOQY ก็ไตรมาสเดียวกันแต่คนละปี YOY ก็เปรียบเทียบเป็นแบบปีต่อปีไปเลยนะคะ ตัวที่รินจะแนะนำนะคะก็คือ QOQY 1 quarter เราเลือกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีความหมาย ตอนนี้เราเลือก QOQY เนี่ย เรากำลังจะเปรียบเทียบแบบไตรมาสเดียวกันแต่คนละปี ยกตัวอย่างเช่น ไตรมาส 1 ปี 56 กับไตรมาส 1 ปี 55 นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากำลังหาความ growth แสดงว่ามันเติบโต มันเพิ่มขึ้น กำไรมันดีขึ้นเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามี cycle ธุรกิจยกตัวอย่างเช่น สายการบินช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ค่อยมีเที่ยวบินกันถ้าสมมติว่าเราตัดเรื่องโควิดออกไปเนาะ สายการบินเนี่ยมันจะ drop ช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ถ้าหน้าฝนมัน drop แต่มัน drop น้อยลง หรือมันเปลี่ยนจาก drop ขาดทุนเป็นกำไรได้ เราเชื่อว่าธุรกิจเขามีแผนที่ดีเนาะ เปลี่ยนแผนได้ดีมากนะคะ บริษัทไหนที่เคยขาดทุนมาโดยตลอดแต่ นะคะหยุดขาดทุนแล้ว เปลี่ยนจากขาดทุนมาเป็นกำไรแล้ว เราก็เชื่อว่าเขานะคะ เขาดำเนินงานได้ดีขึ้นนะคะ เราเลือกลงมาเลยนะคะหลังจากที่เราได้เงื่อนไขแล้วเราก็กด add new condition ตอนนี้เรากำลังใส่เงื่อนไขค้นหาหุ้นที่กำไรเติบโตเพิ่มขึ้น เทียบเป็นแบบไตรมาสเดียวกันแต่คนละปี ถัดมานะคะ รินขอใส่เพิ่มนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์ net profit growth เหมือนกันเลยแต่ว่าใส่เปอร์เซ็นต์ด้านหน้า แล้วก็เลือกเหมือนกันค่ะ QOQY 1 quarter อันนี้ต้องดูดีๆ บางคนใส่ เอ๊ะทำไมได้หุ้นไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าเราอาจจะเผลอไปเอา QOQ ก็ได้นะคะ ไม่ได้เอา QOQY อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ QOQY 1 quarter แล้วลินก็กด add เข้าไป ทำไมต้องใส่เป็นแบบ net profit growth และเปอร์เซ็นต์ net profit growth ความหมายของเขาก็คือการที่เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ เป็นการเทียบความสามารถ อย่างเช่น การที่เราหางบการเงินที่มันเติบโต มันไม่ได้หมายความว่า เราจะได้กำไรจากการขายของเยอะ เหมือนกับเราคิดต่อหน่วยอะค่ะ เราอาจจะขายของได้จำนวนน้อย แต่ของเราอาจจะพรีเมียมทำให้มันได้กำไรก็ได้ถูกไหมหรือเราไม่จำเป็นต้องขายของจำนวนเยอะๆ แล้วได้เงินเยอะ เผื่อบางทีว่าเราขายเหมาอะนะคะ ขายเทขายเหมาอะขายเยอะก็จริงนะจำนวนมันเยอะก็จริง แต่ว่าเงินดันได้น้อยนะคะลักษณะประมาณนั้น แล้วก็เลยเทียบทั้งกำไรโตและความสามารถในการทำกำไรด้วย ทีนี้เราก็สามารถเลือกกลุ่มได้นะก่อนที่จะ SCAN ตอนนี้เราใส่เข้าไป 2 เงื่อนไข นั่นหมายความว่าหุ้นที่เรากำลังจะ SCAN เนี่ยต้องเข้าทั้ง 2 เงื่อนไข เข้าทั้ง 1 และ 2มันจะใช้คำว่าและไม่ใช่หรือไม่ใช่ 1 หรือ 2 นะ ต้องเข้า 1 และ 2 นะยิ่งเราใส่เข้าไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ย ยิ่งเพิ่มความยากนะคะให้กับ หุ้นที่จะมาติดใน SCAN ยกตัวอย่างเช่นถ้าลินจะเพิ่มเข้าไปอีก เลือกหนี้สินเข้าไป นะคะ ขอเป็น DE decrease decrease ก็คือลดลง decrease ก็คือลดลงเนาะ มันจะมี DE 2 โซนนะคะ โซนบนคือโซนเพิ่มขึ้น โซน growth โซน up โซน increase แต่ว่าถ้าเป็นโซนล่างหลังเส้นประเห็นไหมคะ จะเป็นโซน down โซน decrease ก็คือลดลง ถ้าเราจะหาหนี้สินลดลงเราก็ถือว่ามันดีถูกไหมถ้าหนี้สินเพิ่มขึ้นแสดงว่าคุณมีหนี้เยอะอะนะคะ บริษัทอาจจะ ล้มละลายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพไม่ดีอะเนาะ เพราะฉะนั้นในบทของหนี้สินเราอาจจะต้องหาหนี้สินลดลงนะคะ เทียบเป็นแบบไหนล่ะ เทียบเป็น แบบ QOQY นะคะก็ได้หรือว่าจะเทียบกันเป็นแบบแค่ไตรมาสก็ได้นะคะลินเพิ่มเข้ามาค่ะ อ่ะสมมติว่าตอนนี้ลินเพิ่มเข้ามา 3 เงื่อนไขแสดงว่าหุ้นที่จะมาติดต้องเข้า 1 และ 2 และ 3 ยากขึ้นไหมคะ ยากขึ้นแน่นอนเพราะว่ายิ่งเราใส่เยอะ ถ้าเราไม่ใส่มั่วนะ ยิ่งเราใส่เยอะยิ่งยากขึ้นนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะกด SCAN เราเลือกกลุ่มนิดหนึ่ง select group เพื่อ SCAN เราจะ SCAN หุ้นในกลุ่มไหน ถ้า all market ไปเลยก็คือทั้งหมดทั้งตลาดนะคะ ถ้าเป็น all sector ก็ทุก sector เนาะนะคะ ถ้าจะเลือกเป็นแบบ ตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นแบบบาง sector ล่ะ ถ้าไม่ all sector บาง sector ให้เลือกหัวข้อ sector ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกหมวดอีกว่าจะ SCAN หุ้นใน sector ไหน โอเคเนาะ ทีนี้ลินอาจจะลองเป็นแบบ all market ไปเลย เพราะว่าลินอาจจะไล่ดูนะคะ step นะคะ ดูแบบทั้งตลาดไปเลย เอาเฉพาะตัวหุ้นงบดีอย่างเงี้ย ใครจะสวิตช์เลือก SET 50 SET 100 MAI อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ สมมติว่าลินเลือก all market ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กด SCAN ค่ะ ตอนนี้หุ้นที่งบดีทั้งหมดมีอยู่ 249 record ก็คือ 249 หุ้น 249 ตัว ทีนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้คืองบดีแล้วนะคะ ลินยังไม่ได้เพิ่มเงื่อนไขอื่นๆ อย่างเช่น งบสวยมากอาจจะกราฟไม่สวยถูกไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ SCAN อะไรเกี่ยวกับกราฟเทคนิค เรา SCAN แบบ pure ๆงบนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ชื่อหุ้นนะ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ดึงมาลงในกราฟเทคนิคเพื่อดูเทรนต่อได้นะคะ มาไม่เอ่ยเอามาอีกทีหนึ่งนะ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็เนี่ยค่ะ ปล่อยมาปล่อยในกราฟเทคนิคเลยนะคะ เดี๋ยวกราฟเทคนิคเนี่ยเขาจะช่วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูค่ะ เราจะเห็นว่าโอ้โห ถ้าเรา SCAN แค่กำไรกับหนี้สินลดลงเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาสวยงามมากนะคะ แล้วเพิ่ง 1 สัปดาห์เลย7 Up นะคะ ที่เขาปรับตัวลดลง เพราะว่าเราไม่ได้ SCAN หุ้นดีแล้วกราฟสวยนะ เราก็จะเห็นว่าค่างบการเงินเนี่ยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่พวก net profit เนาะอาจจะใส่แค่ trailing EPS เนาะ ดูแบบอัตราที่เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ จากปรับตัวลดลงนะขาดทุนนะ ปรับตัวลดลงเนี่ย trailing EPS ปรับตัวลดลงเรื่อยๆ แล้วหยุดตรงแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นภาพนะขึ้น step อย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าอ๋อเขาเริ่มมีกำไรนะคะ และปัจจุบันเนี่ยปรับตัวลดลงแรง ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอันใดนะคะ เราต้องไปเจาะทั้งในกราฟเทคนิคแล้วก็ข่าวอีกทีนึงนะคะเนี่ยเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆค่ะBEC อย่างเงี้ยนะคะBEC ก็ งบนะงบสวยแล้วแหละนะคะ ส่วนงบสวยกราฟสวยไหมเราต้องไปติดตามดูนะคะ ไปเจาะดูอาจจะเพิ่มเงื่อนไขที่เกี่ยวกับกราฟเทคนิคอย่างเช่น เราได้งบสวยแล้วแหละ เราอาจจะกลับไปที่ condition แล้วไปเพิ่มเงื่อนไขเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยค่ะ มันจะมีหมวด indicator อยู่เนาะอ่ะโอเค วันนี้ก็ SCAN หุ้นงบดีไปก่อนโดยการใส่เงื่อนไข Net Profit และเปอร์เซ็นต์ Net Profit วันนี้เรียนเพิ่มตัว DE Decrease เข้าไปด้วยนะคะ สามารถหยิบจับฟังก์ชันแล้วก็เงื่อนไขที่ลินแนะนำไปใช้งานได้ค่ะ แล้วก็อาจจะทำการบ้านแล้วไล่ดูต่ออีกครั้งหนึ่งเราจะได้ ประหยัดเวลาแล้วกันนะคะ แทนที่จะไปไล่ดูทีละตัวหรือว่าไปเจาะหาทีละหมวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้ฟังก์ชัน SCAN นะคะ ลดเวลาในการหาหุ้นของนักลงทุนทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ